ดิจิม่อนร่างอาร์เมอร์นี่ก็มีศัตรูทางธรรมชาติเยอะเหมือนกันนะ วันนี้ลองคัดมาประมาณสัก 8 คู่ ดูซิว่าตัวไหนไม่ถูกกับตัวไหนบ้างครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิม่อนในวันนี้นะ ผมก็มีหัวข้อที่ชื่อว่าศัตรูทางธรรมชาติของดิจิม่อนร่างอาร์เมอร์ครับซึ่งอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูพวกแบบซีรีส์ของร่างอาร์เมอร์ผมเคยทำไว้ทั้ง2แกนแล้วนะครับคือเป็นแกนที่ว่าดิจิม่อนที่ใช้ดิจิเมนทัลแห่งความกล้าดิจิม่อนที่ใช้ดิจิเมนทัลแห่งมิตรภาพอะไรพวกนี้เป็นตัวไหนได้บ้างหรือกระทั่งว่าวีมอนใช้ดิจิเมนทัลทุกอันกลายเป็นตัวอะไรได้บ้างอย่างนี้นะครับลองพิมพ์ว่าหมูเก่งดิจิม่อนร่างอาร์เมอร์อย่างเงี้ยก็น่าจะเจอนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็มี story เบื้องลึกไปอีกทีหนึ่งของพวกดิจิม่อนร่างอาร์เมอร์สรุปมาให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่าดิจิม่อนร่างอาร์เมอร์แต่ละตัวเนี่ยมันมีศัตรูทางธรรมชาติกันที่ว่าบางทีเนี่ยมันเจอกันเป็นต้อง fight กันหรือในเรื่องของโปรไฟล์มันมีอะไรที่ไม่ถูกกันขัดแย้งกันอะไรแบบนี้นะครับซึ่งบางทีเนี่ยไม่ต้องถึงขั้นเอาตายนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะมี story บางเรื่องที่เรียกว่ายอมกันไม่ค่อยได้ก็จะแข่งกันนู่นแข่งกันนี่ไปอะไรแบบนี้นะครับซึ่งบางอันก็จะดุเดือดนิดนึงบางอันก็จะไม่ดุเดือดเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันวันนี้ผมคัดมา8คู่ซึ่ง8คู่นี้ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ว่าดิจิมอนร่างอาร์เมอร์8ตัวเท่านั้นนะในความหมายคือมันมีดิจิมอนร่างอาร์เมอร์บางตัวที่ไม่ถูกกับร่างอาร์เมอร์อีกตัวแต่มันมีดิจิมอนร่างอาร์เมอร์บางตัวที่ไม่ถูกกับอีกตัวหนึ่งไปเลยที่ไม่ใช่ดิจิมอนร่างอาร์เมอร์นะครับก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า8คู่ที่ผมคัดมาให้นี้จะมีคู่ไหนอะไรยังไงบ้างครับผมก่อนอื่นมาเริ่มที่คู่กัดของดิจิมอนที่เป็นร่างอาร์เมอร์ของดิจิเมนทัลแห่งความกล้าซึ่งดิจิเมนทัลแห่งความกล้าก็พูดถึงเรื่องของดิจิมอนที่เป็นไฟนะครับซึ่งก็เป็นเฟรมดรามอนกับเชดดรามอนครับผมซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยเฟรมดรามอนเกิดจากวีมอนใช่ไหมแล้วเชดดรามอนก็เกิดจากวอร์มอนซึ่งเชดดรามอนก็จะออกเป็นแนวแบบว่าผีเสื้อที่สามารถใช้พลังไฟได้ส่วนเฟรมดรามอนก็จะออกเป็นแนวมังกรไฟครับซึ่งบอกง่ายๆเลยว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันไม่ถูกกันครับด้วยความที่ว่ามันก็สามารถใช้พลังไฟโจมตีใส่กันและกันได้อย่างนี้นะซึ่งผมลืมเกริ่นไปอีกเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องราวของศัตรูทางธรรมชาติของดิจิมอนร่างอาร์เมอร์ที่ผมคัดมาเนี่ยคือมันแทบจะไม่ได้มีการเอาไปขยี้ในอนิเมะเลยนะครับก็ฟังเป็น story ขำๆกันละกันนะครับอย่างเช่นเฟรมดรามอนกับเชดดรามอนอย่างเงี้ยใช้พลังยิงไฟโจมตีใส่กันบงบังบงบังอย่างงี้ไม่ถูกกันเรื่องของการเป็นดิจิมอนไฟเหมือนกันแล้วก็ทัศนคติดั้งเดิมของเฟรมดรามอนเขาเป็นดิจิมอนที่รักคุณธรรมนะครับแต่เชดดรามอนเนี่ยค่อนข้างจะมีความดุร้ายแล้วก็มีความชั่วร้ายอยู่ในตัวนอกจากเรื่องพลังไฟแล้วก็จะมีเรื่องของทัศนคติที่ไม่ค่อยตรงกันซะด้วยครับตัวต่อมาเลยนะครับผมลิงส์มอนครับผมลิงส์มอนก็จะเป็นเทลมอนที่ใช้ดิจิเมนทัลแห่งความกล้านะกลายเป็นเจ้าแมวป่าไฟตัวนี้นี่เองครับซึ่งด้วยความที่มีความเป็นไฟทั้งตัวเนี่ยเขาจะมีการอ้างถึงการูรูมอนครับการูรูมอนเนี่ยเดิมทีแล้วแม้ว่าเขาจะใช้ Fox Fire ที่เป็นท่าไม้ตายโจมตีรูปแบบไฟใช่ไหมแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยการูรูมอนเป็นดิจิมอนที่ชอบอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่แบบหนาวเย็นจัดๆเลยนะครับลิงส์มอนเนี่ยชอบอยู่ในพื้นที่ที่แบบป่า ร้อนๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วไอ้ตัวหนึ่งก็ชอบอยู่อาศัยพื้นที่หนาวเย็นเขาบอกว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันแทบจะไม่ได้มาเจอหน้ากันเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามันเจอกันปุ๊บเนี่ยด้วยความที่อีกตัวหนึ่งร้อนอีกตัวหนึ่งเย็นมันก็มักจะทะเลาะกันมีการต่อสู้กันมีการ fight กันในฐานะที่เป็นคู่ปรับกันแต่ต้องบอกเลยว่าการที่ไอ้2ตัวเนี้ยมันมีสายพันธุ์ที่ไม่ถูกกันมานานแล้วคำว่าไม่ถูกกันคือเจอกันทีไรสู้กันนะครับแต่ลึกๆพวกมัน2ตัวเลยนะมันก็จะมี story ที่ว่ามันยอมรับซึ่งกันและกันด้วยครับผมว่าเอ็งเก่งนะเอ็งใช้ไฟเก่งไงส่วนอีกตัวหนึ่งก็เอ็งเก่งเอ็งทนหนาวได้อะไรประมาณนั้นนะครับคู่ต่อมาดีกว่าครับผมคู่ต่อมาก็เป็นคู่ไดโนเสาร์กัดกันบ้างครับผมนั่นก็คืออาโรมอนที่เป็นฮอกมอนใช้ดิจิเมนทัลแห่งความกล้าครับซึ่งกลายเป็นเจ้าดิจิมอนไดโนเสาร์ตัวโตตัวนี้นะครับแล้วพอพูดถึงศัตรูทางธรรมชาติของมันปุ๊บ get เลยว่ะนั่นก็คือทีราโนมอนครับทีราโนมอนดั้งเดิมแล้วเนี่ยเขาเป็นดิจิมอนไดโนเสาร์ที่ก็เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อนะแต่ข้อมูลจะเคยบอกไว้นะครับว่าทีราโนมอนเนี่ยในฐานะที่ว่าเป็น tamer มือใหม่ควรแนะนำให้เลี้ยงทีราโนมอนเพราะที่จริงแล้วเนี่ยแม้ว่ามันจะมีความดุร้ายบ้างแต่ว่ามันค่อนข้างจะเชื่องง่ายครับผมคือด้วยความที่บอกได้ว่าเบื้องลึกทีราโนมอนเนี่ยก็คือเป็นดิจิมอนที่อารมณ์เย็นนั่นแหละมันก็เลยพอจะเลี้ยงง่ายหน่อยนะครับต่างจากอาโรมอนที่เป็นดิจิมอนที่ชอบแบบวิ่งล่านู่นนี่นั่นนะครับแล้วทีนี้เนี่ยด้วยความดุร้ายของมันแล้วมันมาเจอกับทีราโนมอนโดยที่ไอ้2ตัวเนี้ยมันจะคอมเมนต์กันในแง่ที่ว่ามันก็เป็นไดโนเสาร์ที่มีลักษณะเหมือนกันล่าเนื้อเหมือนกันกินเนื้อเหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมครับอาโรมอนมันจะหงุดหงิดกับท่าทีอารมณ์เย็นของทีราโนมอนแต่ในทางกลับกันทีราโนมอนมันก็ไม่ชอบท่าทีที่แบบว่ามองหน้าหาเรื่องของเจ้าอาโรมอนสักเท่าไหร่ครับผมเวลาที่มันเจอกันก็เหมือนลิงส์มอนกับการูมอนนั่นแหละครับเจอกันทีหนึ่งก็ตบกันทีหนึ่งอะไรแบบนั้นเนาะคู่ต่อมาเป็นฮอสมอนกับเซตมอนครับผมซึ่งอันนี้เป็นวีมอนที่ใช้ดิจิเมนทัลแห่งความรักเป็นเซตมอนเนาะแล้วก็ฮอกมอนที่ใช้ดิจิเมนทัลแห่งความรักเหมือนกันก็กลายเป็นฮอสมอนครับโดยที่ที่จริงแล้วเนี่ยชื่อของไอ้2ตัวนี้มันมาจากเทพฮอรัสแล้วก็มาจากเทพเซตคือประมาณว่าอ้างอิงตำนาน2อียิปต์กลายเป็นชื่อดิจิมอน2ตัวนี้แล้วมันก็กลายเป็นไม่ถูกกันครับโดยที่ความไม่ถูกกันก็มาจากเรื่องทัศนคติอีกแล้วซึ่งผมชอบตรงที่ว่าพอโยงไป story ของเฟมดามอนใช่ไหมเฟมดามอนเกิดจากวีมอนเป็นดิจิมอนที่รักคุณธรรมแต่ทีนี้เนี่ยพอวีมอนใช้ดิจิเมนทัลแห่งความรักปุ๊บกลับกลายเป็นดิจิมอนที่ความรักนั้นอ่ะมันแผ่ซ่านมากเกินไปจนกลายเป็นความเกลียดชังครับต่างจากของฮอสมอนที่เขาเป็นดิจิมอนที่เขาเต็มไปด้วยความรักที่แท้จริงนะครับแล้วด้วยความที่รูปร่างของพวกมันแม่งก็คล้ายกันด้วยนะเรื่องทัศนคติการมองความรักการมีความรู้สึกที่บวกที่ลบอะไรพวกนี้2ตัวนี้ก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นดิจิมอนที่ไม่ถูกกันแล้วก็ไม่ชอบหน้ากันนะครับแต่ไม่ได้มี story การที่เข้าไปบวกกันเหมือนกับของอาโรมอนทีราโนมอนลิงส์มอนหรือการูรูมอนแต่อย่างใดครับดิจิมอนตัวต่อมานะครับผมตัวนี้ก็คือกาโกมอนซึ่งกาโกมอนเป็นศัตรูทางธรรมชาติกับเดวิดรามอนนะครับโดยที่ว่าไอ้2ตัวเนี้ยที่จริงผมเคยทำในเรื่องของการกลายพันธุ์ด้วยนะว่าพวกมัน2ตัวเนี่ยถ้านับความอ้างอิงแล้วมันก็เหมือนเป็นแองเจมอนกับเดวิมอนนั่นแหละครับคือไอ้2ตัวนั้นเป็นเทวดากับเป็นปีศาจใช่ไหมและทีนี้ไอ้2ตัวนี้ง่ายๆเลยครับผมเป็นผู้รับใช้ของเทวดากับผู้รับใช้ของปีศาจแล้วทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าแองเจมอนก็สามารถตกลงสู่ด้านมืดกลายเป็นเดวิมอนได้ใช่ไหมและถ้าเดวิมอนกลับคืนสู่ความดีได้มันก็จะกลายเป็นแองเจมอนอะไรแบบนี้นะครับ story ที่มีการสลับขั้วกันแบบนี้ กาโกมอนกับเดวิดามอนก็จะเป็นทรงนั้นเลยครับคือด้วยความที่เป็นสายพันธุ์ตรงกันข้ามกันนะครับเป็นการกลายพันธุ์กันได้ด้วยแต่ทีนี้เมื่ออีกตัวหนึ่งกลายพันธุ์อีกตัวหนึ่งไม่ได้กลายพันธุ์แล้วมันเป็นดิจิมอนศักดิ์สิทธิ์กับดิจิมอนแห่งความมืดมันก็สามารถที่จะมาปะทะกันได้ด้วยประการฉะนี้นี่เองครับซึ่งกาโกมอนเองก็เป็นวีมอนที่ใช้ดิจิเมนทัลแห่งแสงสว่างนะครับเริ่มสังเกตว่าเนี่ยเล่ามา5อันแล้วนะครับวีมอนไปแล้ว3นะครับผมที่อยู่ใน story ของดิจิมอนที่มีศัตรูทางธรรมชาตินั่นเองเนาะต่อมาครับผมวีมอนอีกแล้วครับคือเป็นเดฟมอนครับผมที่ไม่ถูกกับโฮเอมอนสักเท่าไหร่ครับซึ่งอันนี้นะครับเป็นวีมอนที่ใช้ดิจิเมนทัลแห่งความซื่อสัตย์เนาะซึ่งดิจิเมนทัลแห่งความซื่อสัตย์เนี่ยมันก็จะว่าด้วยเรื่องของการกลายเป็นดิจิมอนธาตุน้ำนะครับโดยที่ตัวเดฟมอนเนี่ยไม่ถูกกับโฮเอมอนวงเล็บโฮเอมอนไม่ได้อะไรนะครับผมที่ผ่านมาเนี่ยคือเหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้กันนะครับว่ากูไม่ชอบมึงมึงไม่ชอบกูแต่ทีนี้เดฟมอนนะครับมันจะมีมุมที่ว่าชอบขิงว่ามันเป็นดิจิมอนที่สามารถทนแรงดันใต้น้ำได้เป็นอย่างดีครับผมคือผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้มาบ้างนะครับว่าในเรื่องของน้ำทะเลเวลาที่เราดำสู่ใต้น้ำลึกๆเป็น100เมตร500เมตร1กิโลเมตรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแรงดันน้ำที่กระทำต่อร่างกายเราที่มันแตกต่างกันออกไปครับดิจิมอนหลายๆตัวนะครับไม่สามารถทนแรงดันน้ำได้อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่จะมีตัวหนึ่งนั่นก็คือเจ้าดิจิมอนวาฬอย่างโฮเอมอนสามารถว่ายน้ำใต้ท้องทะเลลึกได้อย่างสบายเลยครับทีนี้เนี่ยตัวเดฟมอนมันก็สามารถทำได้นะครับโดยที่ข้อมูลจะบอกของเจ้าเดฟมอนไว้ว่ามันสามารถดำน้ำได้ลึกรับแรงดันน้ำได้ดีเท่าๆกับโฮเอมอนแล้วมันก็จะคอมเมนต์โฮเอมอนนิดนึงว่าฉันอยากดำน้ำให้ลึกกว่าแกอย่างนี้นะทนแรงดันน้ำได้มากกว่าแกก็พยายามหาพื้นที่ลึกๆที่จะสามารถพิสูจน์ว่าฉันทนแรงดันน้ำได้ดีกว่าแกนะซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยไอการทนแรงดันน้ำแล้วการกระทำต่อร่างกายเขามีการวัดว่าโฮเอมอนกับเดฟมอนเนี่ยสูสีกันจริงๆนะครับอาหารนี้ก็คือขิงได้แบบมีมูลนะไม่ได้แบบว่าเดฟมอนมันโอ้อวดแล้วตัวเองก็ไม่สามารถทนแรงดันน้ำได้ขนาดนั้นจริงๆอะไรประมาณนั้นต่อมาจะเป็นเทลมอนที่ใช้ดิจิเมนทัลแห่งความซื่อสัตย์แล้วก็กลายเป็นไทโลมอนซึ่งไทโลมอนก็จะเป็นดิจิมอนออกแนวแบบว่าสัตว์เลื้อยคลานหรือคล้ายๆไดโนเสาร์ที่อยู่ใต้ท้องทะเลนะครับซึ่งไอตัวเนี้ยก็มี story ที่ไปคอมเมนต์กับดิจิมอนอีกตัวหนึ่งใต้ท้องทะเลเหมือนกันนั่นก็คือเมทัลซีดรามอนครับถ้าเดฟมอนเนี่ยเขาอธิบายในเชิงของการทนแรงดันน้ำลึกได้ดีใช่ไหมไทโลมอนเนี่ยเขาจะ present ในเรื่องของความเร็วในการว่ายน้ำครับผมซึ่งเวลาว่ายน้ำในท้องทะเลใช่ไหมมันจะมีดิจิมอนบางตัวที่ว่ายน้ำเร็วบางตัวว่ายน้ำช้าแต่ไทโลมอนเนี่ยคือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เร็วมากๆนะครับคือเป็นเจ็ตแห่งท้องทะเลเลยใช่ไหมแล้วทีนี้มันจะมีดิจิมอนอีกตัวหนึ่งที่เขายกมาว่าว่ายน้ำได้เร็วมากๆถ้าเทียบกับไทโลมอนคือเป็นที่1ที่2กันได้เลยครับผมซึ่งอันนี้ถ้าเราไม่นับเรื่องการต่อสู้ความเร็วในการว่ายน้ำของไทโลมอนกับเมทัลซีดามอนก็สูสีกันเหมือนเดฟมอนกับโฮเอมอนนั่นแหละครับเรียกว่าอาจจะมีการคอมเมนต์กันเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ทั้ง story ของทั้งเดฟมอนแล้วก็ไทโลมอนมันคงแบบหมั่นไส้กันแล้วก็จะโชว์ power กันด้วยเรื่องของการดำน้ำแล้วก็เรื่องของการว่ายน้ำเร็วเท่านั้นแหละครับเพราะฉะนั้นภาพไทโลมอนต่อสู้กับเมทัลซีดามอนเมทัลซีดามอนน่าจะชนะนะครับและต่อมาอันสุดท้ายนะครับผมเป็นคู่ของโกดมอนกับฮาปีมอนครับ โกดมอนกับฮาปีมอนนะครับก็จะเป็นดิจิมอนอาร์เมอร์ทั้งคู่เลย โดยที่ว่าโกดมอนเกิดจากเทลมอนที่ใช้ดิจิเมนทัลแห่งความหวัง ส่วนฮาปีมอนก็จะเกิดจากฮองมอนที่ใช้ดิจิเมนทัลแห่งแสงสว่างครับ ซึ่งไอ้2ตัวเนี้ยไม่ถูกกันยังไงก็คือว่าโกดมอนนะครับเดิมทีแล้วเขามักจะถูกใช้ไปในแง่ของการรักษาข้อมูล เก็บข้อมูลในฐานข้อมูลที่ว่ามีสถานที่ใดในโลกดิจิตอลพื้นที่ที่เป็นแบบว่าเก็บเอกสารสำคัญอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการฝากโกดมอนเอาไว้ โดยที่ว่าโกดมอนจะทำการเฝ้าข้อมูลอะไรพวกนั้นเป็นอย่างดีนะเวลาที่มีใครจะมารุกรานสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือสถานที่โบราณสถานที่มันดูแลอยู่ มันก็มักจะใช้พลังของมันในการขับไล่ไปครับแล้วทีนี้เขาบอกว่าดิจิมอนที่มักมีเรื่องกับโกดมอนในแง่ที่ว่าจ้องจะมาขโมยข้อมูลนู่นนี่นั่น ก็จะเป็นเจ้าฮาปีมอนนั่นแหละครับซึ่งฮาปีมอนก็จะเป็นดิจิมอนที่ออกแนวมีความล่อลวงนะครับมีความเจ้าเล่ห์อย่างนี้ใช่ไหมเขาก็สามารถรุกรานเพื่อไปขโมยนู่นนี่นั่นนะครับที่จริงไม่ใช่พวกแบบข้อมูลหรือเอกสารอะไรอย่างเดียว ขโมยอะไรได้มันก็ขโมยหมด และทีนี้ด้วยความเป็นดิจิมอนขี้ขโมยแบบนี้ก็ต้องมาเจอกับดิจิมอนยามรักษาการอย่างโกดมอนแล้วก็มีการต่อสู้กันบ้างเป็นบางครั้งครับผมโดยที่ข้อมูลก็จะค่อนข้างเทไปว่าโกดมอนสุดท้ายแล้วเขาก็สามารถปกป้องข้อมูลไว้ได้แม้จะต้องบาดเจ็บจากการต่อสู้กับฮาปีมอนก็ตามครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเจ้าดิจิมอนร่างอาร์เมอร์ทั้ง 8 คู่ที่ผมหยิบยกมานะครับบางอันเป็นอาร์เมอร์ fight กับอาร์เมอร์บางอันเป็นอาร์เมอร์ที่ไม่ได้ fight กับอาร์เมอร์ก็ story ก็หลากหลายกันไป ซึ่งผมก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ดีนะครับผมสำหรับเรื่องราวตรงนี้ที่หยิบยกมาพูดคุยให้กับท่านผู้ชมฟังได้ครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมคิดเห็นยังไงกับคู่ไหนนะครับว่าวีมอนอย่างเงี้ยแม่งมี 4 ตัวเข้าไปแล้วครับที่เป็น story ไม่ถูกกับดิจิมอนตัวอื่นหรือก็คือมีศัตรูทางธรรมชาติของตัวมันนะครับมีตัวอะไรบ้างมีเฟรมดามอนที่ไม่ถูกกับเชดดรามอนใช่ไหมมีเซตมอนที่ไม่ถูกกับฮอสมอนมีเดฟมอนที่ต้องการขึ้นเป็นที่ 1 ในการดำน้ำลึกให้เก่งกว่าโฮเอมอนอย่างเงี้ยหรือกระทั่งเป็นการตีกันด้านมืดด้านสว่างของเจ้ากาโกมอนที่จะ fight กับเดวิดรามอนอยู่ตลอดเวลาเลยนั่นเองครับทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมว่าจะมีอะไรมาพูดคุยสนุกสนานกันบ้างเนาะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ